ค่ะขอบคุณค่ะ คุณพันนีสอนสุภาพเป็นยัง สวัสดีครับ เสียงคือดังแท้บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ยินเสียงหรือเปล่าคะคุณพ่อบุญสอนค่ะ ค่ะ โอ้ได้ยังแน่นอนเต็มตรงค่ะ เก้าร้อยห้าสิบค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ตอนนี้ก็ติดข้อสองด้วยนะคะคุณพันนีติดข้อสองตั้งแต่ ค่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็ มาให้กำลังไปถามเบื้องล้านนี่ไปจ้า
ไหน
ร้านใกล้ๆนี่
ปากทางทั้งนั้นบอก
จ้าไปลองเบิ่ง
บ้านถามแบบอันนี้อัน
ค่ะ นะคะคุณพันนีก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะยังค่ะ ตอนนี้ แม่ครูก็ยังไม่ครบอยู่ค่ะ ยังไม่ครบหกหมื่นนาทีจ้า ค่ะ ค่ะมันลดเอ่อมันลดทุกวันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเป็นกับที่แม่ครูไปลบคลิปหรือเปล่าใจแม่ครูได้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้แม่ครูก็นั่งรอกำลังใจจากพี่น้อง อืม
เงี้ยนบักอามมันว่าไป พ่อเลี้ยวใต้ไป
เออ ปกติมันสีมีเบิด
มันมีร้านหนึ่ง
ปกติมันสีมีเบิดจ้าอยู่นี่ ครับ ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ นะคะคุณพันนีก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะคุณพ่อบุญสอนค่ะ นะคะขอบคุณคุณพันนีมากๆนะคะคุณพันนีสอนสุภาพก็ แม่ขาวสวัสดีจ้ามาทักทายจ้าทักทายตอนบ่ายจ้าแม่ครู ค่ะขอบคุณค่ะ ได้เยอะหรือยังเนาะค่ะคุณพันนี ค่ะแล้วติดติดข้อสองก็ไปลบค่ะได้ยินไหมค่ะพี่น้องได้ยินเสียงหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณอำพรกำลังรับชมอยู่ค่ะสวัสดี ไปถามเบื้องร้านนี่ไปจ้า
เอ๊ะ
ร้านใกล้ๆนี่
ฝากข้างข้างนั้นบอก
จ้าไปลองเบิ่ง
บ้านทำแบบอันนี้อัน
อ่าเป็นสีเทาอยู่ค่ะสู้ๆครับผมขอบคุณค่ะคุณพ่อบุญสอนจ้า ค่ะสวัสดีค่ะคุณอำพรคุณหนูแดงพดุงสุนทรกำลังรับชมอยู่ค่ะ โอ้ได้ยินอยู่โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะนึกว่าไม่ได้ยินเสียงค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ได้ยังแน่นอนเต็มตัว ได้ยินเสียงหรือเปล่าค่ะคุณพ่อบุญสอนค่ะ ค่ะขึ้นวันนี้ค่ะ เพิ่งขึ้นนิดหน่อยค่ะพี่น้องเพิ่งขึ้นวันนี้ค่ะไม่รู้เป็นอะไร ที่แม่แม่ขาวสวัสดีจ้ามาทักทายจ้าทักทายตอนบ่ายจ้าแม่ครู ค่ะขอบคุณค่ะแม่ขาวสวัสดีจ้ามาทักทายจ้าทักทายตอนบ่ายจ้าแม่ครู ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่บอกนี่บอกนี่บอกตรงกับทำนี่
ว่า จ้าไปถามลองเบิ่งดูค่ะไม่มีผีอันนั้น ยังค่ะ ตอนนี้ แม่ครูก็ยังไม่ครบอยู่ค่ะ ยังไม่ครบหกหมื่นนาทีจ้า นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ นะคะวันนี้ก็ แม่ครูก็มาทักทายตอนเย็นค่ะพี่น้องไปถามเบื้องล่างนี่ไปจ้า
ไป
บ้านใกล้ๆนี่
ฝากข้างข้างนั้นบอก
จ้าไปลองเบิ่ง
บ้านถามแบบอันนี้อัน
ยังค่ะ ตอนนี้ แม่ครูก็ยังไม่ครบอยู่ค่ะ ยังไม่ครบหกหมื่นนาทีจ้า ไงบ้างเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ผ่านแล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะมาให้กำลังใจ อืม แรกๆเลย ช่อสองก็ยังไม่ผ่านค่ะ พ่อใหญ่บุญสอนค่ะ